อ่าเสียงคนตัดหญ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อ๋อโอเคครับพอได้
เออ ไหนดับเครื่องก่อน เออ โอเค เนาะ นี่ก็คือน้องบีนะฮะกำลังตัดหญ้า อ่า เพิ่งตัดไปนะฮะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นไงฮะ มาซ้ำใช่ไหมครับ
อ่าต้องซ้ำเพื่อไม่ให้หญ้ามันพวกที่เราไม่เอาอ่ะมันจะได้ไม่ต้องโผล่แซมขึ้นมา
อืม
เราตัดแบบนี้มันจะควบคุมง่ายหน่อยหนึ่งครับ
คือ อืม คือพี่กบตอนแรกว่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าเป็นไง
อ่าไม่ฉีดดีกว่าครับเพราะว่าหญ้าพวกเนี้ยเราตัดเสร็จเนี่ย เราเอาไปกองเป็นกองใหญ่ๆแล้วใช้เครื่องอย่างเนี้ยสับให้มันละเอียดหน่อยเป็นอาหารปลาได้ครับ
อืม
เป็นอาหารปลาหรือไปให้กบได้เพราะว่าเขาจะชอบมุดพวกหญ้าอยู่
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันประหยัดต้นทุนเราได้ไปอีกเยอะครับ
ก็คือประโยชน์ก็คือได้ได้อาหารปลาด้วย
ใช่ครับถ้าเราฉีดยาไป อย่างมันเกิดมารอบหลังอ่ะสารตกค้างมีมั่งเราไปให้ปลาเงี้ยบางทีปลาที่เราเลี้ยงไว้อาจจะตายเพราะมันเป็นเคมีบ้างอย่างเงี้ยยาฆ่าหญ้า
อืม อืม อ่า ก็แต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้เลี้ยงปลาล่ะ เขาไม่ได้ใช้เนี่ย เขาถ้าเกิดเขา
ถ้าไม่ได้เลี้ยงปลาเลย
จะ
ถ้าอยากควบคุม
หญ้าไม่ให้มัน
อย่างไม่ให้มันเกิดมาอย่างเงี้ยเราตัดเอาดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่งสารพิษมันจะได้ไม่ตกค้างมั่งบางทีอย่างเราปลูกต้นไม้ไว้อย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันไปเกาะที่ใบแล้วเขาจะกินด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
สำหรับคนที่ใช้พวกเคมีกำจัดนะครับหรือเป็นสารดูดซึมอย่างเงี้ย
อืม นี่ก็คือ
เพราะว่าหญ้าพวกนี้เราไปทำปุ๋ยได้ประโยชน์ของมันมีทำปุ๋ยได้อีกครับ
อืม ตัดบ่อยๆแล้วมันจะเตียนมากเลยนะ
มันจะมันจะสวยงามครับ
อืม
มันเราจะควบคุมมันได้ทีนี้มันจะเป็นพื้นเดียวกัน
ครับ
มันจะเป็น เอาง่ายๆว่าถ้าพูดก็จะเป็นในโลกจินตนาการเราคือสีเขียว
อืม ก็คือทำให้ให้
อย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้มันเตียนขึ้นนะ
ใช่ครับ
ครับ อื แต่ว่าพื้นที่บางพื้นที่เขากว้างใหญ่ เขาอาจจะไม่สะดวกในการตัดทั้งแปลงแรงงานไม่พอ
ครับ
เขาก็ต้องตัดบ้าง แต่ว่าอย่างของเราเนี่ยครับ มันพื้นที่นิดเดียว เดี๋ยวเราก็คงอาศัยคือตัดเอา
ตัดเอาครับ
ไม่ไม่เน้นเรื่องการฉีดยาฆ่าหญ้า
ไม่ไม่เน้นเรื่องการฉีดยาฆ่าหญ้าหรือยาดูดซึม
ครับ ครับ ก็คือ
สารดูดซึมนี่มันจะมีประสิทธิภาพก็ต้องพื้นเปียกจริงๆ
อ๋อ
ต้องพื้นเปียกจริงๆ คนที่เห็นเท่าที่ผมไปกับพี่กบอย่างเงี้ย หรือว่าเห็นเห็นจะใช้สารดูดซึมกันส่วนใหญ่
ครับ อ๋อ พื้นเปียก
ต้องเป็นแบบหลังฝนตกแล้ว หรือว่าต้องพื้นเปียกชุ่มๆอย่างเงี้ย สารดูดซึมจะมีประโยชน์ แล้วว่ามันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่า
อ๋อ
ถ้าไปฉีดแบบแห้งๆเลยไม่มีผลครับ เอาเอาตังไปฉีดทิ้งเฉยๆครับ
อ๋อ อ๋อ ถ้าแห้ง ๆ ไม่ ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลครับสำหรับ
ดูดซึมอะนะครับ
ใช่ครับผม ถ้าดูดซึมต้องเป็นพื้นในลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อด
พอหญ้ามันจะลงไปด้านล่างเร็วแล้วทีนี้หญ้ามันจะมีประสิทธิภาพ
อ๋อ ครับ ถ้า
น่าจะหลังจากฉีดแล้วประมาณสักสามถึงสี่วัน จะเริ่มเห็นใบไหม้เริ่มใบเริ่มไหม้ขึ้น
เออ
แต่ทีนี้หญ้าเขาจะตายไป
เออ
แต่ผลคือ เราจะไปทำอะไรหญ้าที่ตายแล้วอ่ะ จะปล่อยไว้อย่างนั้น
ครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นปุ๋ยก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นเคมี
อืม
จะใส่ต้นไม้ก็กระไรกระไรอยู่ครับ
อ๋อ เอ่อ ทีนี้มาดูเครื่องตัดหญ้า ระหว่างใบ ใบแบบนี้นะครับ แล้วก็กับใบไอ้
เป็น เอ็น ใช่ไหมครับ
เป็นเอ็น อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นเอ็น
มันเหมาะกันยังไง ต่าง ข้อดีข้อด้อยยังไง?
อ่า ข้อดีตัวนี้เราสามารถระวังได้ในการตัด ก็คือเราจะเห็นในระยะในรัศมีที่เราตัดไป
อืม
ก็คืออย่างเป็นท่อพวกท่อ พี อี อย่างเงี้ยครับ เราจะมองเห็น
อืม
แล้วเราจะควบคุมการความเร็วของเครื่องได้
อืม อืม
แต่ถ้าเป็น เอ็น น่ะ เอ็น เราต้องใช้ความเร็วตลอด คือต้องเร่งเครื่องตลอดเวลา เพราะว่า เอ็น มันไม่คม เพราะว่า
อืม
เอ็น นี่เป็นใช้ความแรง
ความแรง
ความแรงของของรอบเครื่อง เพื่อการเหวี่ยงหญ้าให้ขาด
อ๋อ ครับ
ทีนี้คือปัญหาบางทีโดนจังหวะที่เราอยากตัดไปเงี้ย ต้นไม้เราอะระวังไม่ทันแน่นอนครับ ขาด สอง
อ๋อ
ท่อ พี อี แตก ทำให้เราต้องมานั่งแก้ไขใหม่อีกที
อ้อ ก็ถ้าถูก ท่อ ท่อ พี อี ก็คือทั้ง สอง อย่างก็มีสิทธิ์ทำให้ พี อี แตกได้อยู่แล้ว
ใช่แต่แต่ตัวเนี้ยการควบคุมเราจะแน่นอนกว่าครับ
อ๋อ ควบคุมในมือเลยใช่ไหม?
ใช่ครับ จะควบคุมที่มือเราความเร็วจะเบาหรือเร็ว มันจะอยู่ที่การควบคุมที่มือ แต่สำหรับ เอ็น แล้วก็คือในในรอบต้องใช้รอบจัด
อืม
ในลักษณะการตัดอันตรายก็คืออันเนี้ยจะปลอดภัยกว่า เอ็น หน่อยนึง
ครับ
สำหรับคนที่มีรถจอดอยู่ด้านข้าง พยายามถ้าเป็นใช้ เอ็น นะครับ พยายามให้ออกห่างจากรถออกห่างจากบริเวณที่เราตัดหญ้า
อืม
เพราะว่า เอ็น เนี้ยความแรงของมันรอบมันแรงมาก
ครับ
เม็ดทรายเม็ดเล็กๆเท่าหัวไม้ขีดครับ สามารถทำให้กระจกรถแตกได้ทั้งบานครับ
อ๋อ
นั่นคือผลกระทบ
คือคือ
ผลเสียของมัน
จากแรงเหวี่ยงของเอ็น
ใช่ครับ แล้วคือถ้าเป็นพวกโดนแก้วหรือโดนขวดอย่างเงี้ย
อืม แตกเลย
แตกถ้าแตกแล้วไม่พอก็คือมันตีมันตีเอ็นหรือว่าเศษแก้วที่มันแตกอะใส่เราโดยตรง ก็คือเราจะหลบไม่ได้
อ๋อ
ส่วนตัวเนี้ย พอเสียงแตกเสียงกระทบเนี่ย มันจะดังรอบแรกปั๊บเนี่ยเราจะรู้แหละว่าเออตรงนี้มีของแข็ง หรือว่ามีหินมีอะไรมั่งอ่า
อืม
เราจะจะจะระวังระวังได้ง่ายกว่า
ครับ
แต่ถ้าเป็นเอ็นอ่ะเราไม่รู้ครับเพราะมันเป็นเสียงเดียวหมดเลย
ครับ อืม
หินก้อนขนาดเนี้ย เนี่ยหินก้อนขนาดเนี้ยเอ็นสามารถตีกลับมาใส่ขาเราได้โดยตรงครับ เราหลบไม่ได้แน่นอนอันเนี้ย
อืม
ก็คือ
อืมต้องระวังนะต้องต้อง
ต้องระวังถ้าเป็นเอ็นครับเพราะว่า
ต้องมีอุปกรณ์
ถึงจะมีอุปกรณ์แบบนี้ก็ตามแต่ครับ
ป้องกัน
เพราะว่าในในระดับที่เราตัดเนี่ยหญ้ามันหนาเราไม่มองไม่เห็นหรอกครับ
อืม
เราใช้ความเร็วเครื่อง เอ็นมันเป็นยืดหยุ่นได้ก็คือมันสามารถที่จะเกาะ และพันเนี่ยเรามันมันพอแรงเหวี่ยงโดนอย่างเงี้ยโดนมุมเนี้ย
อืม
มันดึงกลับมาหาเราได้ทันทีครับ เราไม่สามารถจะหลบได้
อืม
เราไม่สามารถจะหลบได้ ถ้าเป็นอย่างใบมีดอย่างเงี้ย อ่า ระยะฟันของมันจะไม่ยาวมากครับ พวกนี้
ครับ
มันจะโดนปั๊บเนี่ย มันจะมีประกายไฟ เรามองเห็นแล้วว่าเออนี่คือหินละ
รู้แล้ว
อ่า เราจะหลบ
เออ
เราจะเลี่ยงแล้วลดความแรงลงได้
อืม
อย่างเงี้ยจะดีกว่าครับ ถ้าตัดในสวน
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบหญ้าสนาม หญ้าพวกมาเลยอย่างเงี้ย โอเค ใช้เอ็นแน่นอนครับ
อ๋อ หญ้าสนามที่
ใช่ครับ
ไม่แข็งอะนะ หญ้าอ่อน
ใช่ครับ
ๆ อะไรเงี้ยใช้เอ็นตัดได้
ใช่ครับแบบนั้นอ่ะจะเป็นมันจะสวยถ้าเป็นเอ็น
เราเก็บงานเรียบร้อยแล้วอะนะ
ถูกครับผม
อ๋อ
ถ้าเป็นเอ็นแบบนั้นจะต้องเป็นแบบงานพวกสวนหย่อมเอยพวกสนามฟุตบอลเอยอย่างเงี้ย
อืม
สวนหย่อมหน้าบ้านเอาโอเค อันนั้นคือใช้เอ็นได้ครับ
ถ้าหญ้าที่เขาตัด ตัดหญ้าเลี้ยงวัว เลี้ยงอะไรตามข้างทางใช้ตัวไหน
ใช้ตัวนี้ครับ
อ๋อ ใช้ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ใช้ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราเหวี่ยงอ่ะ มันจะมันจะเกี่ยวหญ้าที่เราตัดที่มันขาดแล้วอ่ะไปไว้ฝั่งเดียวหมดครับ
อ๋อ
สังเกตที่เวลาผมตัดผมจะถ้าผมเดินถอยหลังปั๊บเนี่ยมันจะไปอยู่ทางซ้ายให้หมด
ครับ ครับ
คือหญ้าจะไปอยู่ซ้ายหมด เวลาเราเก็บเราจะเก็บด้านเดียวครับ
อ๋อ แล้วระหว่างเดิน เดินหน้าตัด เดิน เดินตัดแล้วไหลไปหน้ากับถอยหลังตัดอันไหนดีกว่ากัน
เอ่อถ้าเรายังไม่คุ้นพื้นที่เราเดินหน้าตัดครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่คุ้นพื้นที่เราเดินหน้าตัด เราจะขยับไปเรื่อย
เออ ๆ
แต่ถ้าเราคุ้นพื้นที่แล้วว่าเป็นพื้นที่ราบเสมอหมด ใช้ถอยถอยหลังตัดเนี่ยมันจะสวยกว่า
อ๋อ
แล้วหญ้าก็คือจะไปฝั่งเดียวเหมือนกัน เดินหน้าตัดก็ฝั่งเดียวเหมือนกันครับ
ครับ
แต่คือมันจะช้า
อืม
แต่ถ้าเป็นถอยหลังเราสามารถเร่ง speed ได้
อืม แล้ว แล้วเทคนิค อ่า เทคนิคในการตัดหญ้า อ่า ที่น้อง น้องบีตัดนะครับ มีอะไรที่เป็นเทคนิคดี ๆ มีประโยชน์ให้
เทคนิคน้อยๆครับ ก็คือส่วนมากที่ผมเห็นในการสตาร์ทเครื่องเนี่ยมีปัญหาส่วนมากจะทิ้งพังบ่อยก็คือหนึ่ง
อืม ครับ
น้ำมันเครื่องที่เราผสมอ่ะอย่างหนึ่งลิตรเนี่ยฮะหนึ่งลิตรในหนึ่งลิตรเนี่ยที่ช่างแนะนำส่วนมากให้ใส่ปริมาณสองฝาครึ่งสองฝาครึ่งนี่คือผิดครับ
อา อ๋อ ฝาครึ่ง ฝาอะไร ฝาตัวนี้หรือฝา
ฝาตัวที่มากับกระปุกอะครับเป็นกระปุกตัวเล็กอะฮะสองฝาครึ่งนี่คือผิด
อ๋ออ๋อ ต้อง ต้องใส่กี่ฝา
ใส่แค่ฝาครึ่งพอครับหนึ่งลิตร
ฝาครึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่ง ลิตร อ่า อันนี้คือน้ำมัน
ตัวที่หนึ่งลิตรครับหนึ่งลิตรใส่แค่ฝาครึ่งหรือหนึ่งฝาเท่านั้นพอ
หนึ่งหนึ่งลิตร อืม
ถ้าเกินนั้นไปนี่ครับ
อาเป็นไง?
เครื่องจะเผาไหม้ไม่ดีจะมีปัญหาคือหนึ่งควันออก
ครับ
สองสตาร์ทติดยาก
อืม
สามมันจะไล่น้ำไม่ได้เนี่ยฮะเป็นคราบน้ำมันเนี่ยฮะเป็นคราบน้ำมีมันจะมีน้ำผสม
อ๋อ ครับ
ก็คือการเผาไหม้ไม่ค่อยดี มีปัญหาการสตาร์ทเครื่องมั่ง
ครับ
บางทีเร่งไม่ขึ้นมั่ง เร่งไปแล้วก็ดับมั่ง
อืม
และการการสตาร์ทเครื่องหนึ่ง ไม่ต้องพยายามอย่าใช้เท้าหรือ ในลักษณะคนส่วนมากจะเห็นก็คือจะใช้เท้าเหยียบตัวนี้ครับ
เออ อ๋อ เหยียบเลยเหรอ?
เหยียบเลยเหยียบแล้วดึงสตาร์ทอย่างนี้
โอ้ ขน
พอเขาเหยียบเสร็จปุ๊บแล้วดึงสตาร์ทเนี่ย
อ๋อ
แบบนี้ครับ อันนี้คือผิดครับ
อ๋อ
คือผิดมหันต์เลย
อ๋อ
ผิดน่าจะทำให้เราเสียตัวหรือเจ็บตัว หรืออาจจะพิการได้คือหนึ่งที่เราตัดไปเราคล้องสายปั๊บเนี่ย
เออ
เราคล้องสาย
ครับ
คือแกนตัวเนี้ยมันต้องฟรีครับ มันต้องเป็นรอบฟรี
เออ
มันจะหมุนได้รอบ นะฮะจะหมุนได้รอบครับ
อา ๆ อือ ๆ
ถ้าถ้าของใครหรือ ของท่านใดที่มีปัญหาในการ เหวี่ยงเหวี่ยงเพลาตัวนี้ฮะ
อืม ครับ
หนึ่งถ้ามันล็อกเลย อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
อา ๆ
หนึ่งในกรณีแกนล็อกเลย นะฮะเวลาเราเหวี่ยงครับ ถังน้ำมันคว่ำครับ
อ๋อ ใช่
นะฮะเหวี่ยงซ้ายก็จะคว่ำเหมือนกันครับ
คือแกนล็อกอะนะ
ฮะแกนนี่คือแกนมันล็อก
เออ มันก็ล็อกไป
ใช่ครับแต่ทีนี้ว่าถ้าแกนมันฟรี
หมดเลย แกนฟรี คือต้องคลาย
มันจะมันจะมันอ่าสำหรับคนที่ซื้อเครื่องมาใหม่
ต้องคลายนี้
มันจะมีตัวนี้ครับล็อกมาด้วย
อือๆ
เราพยายามคลายออกเลยครับ
คลายออก คลายเยอะไหม?
คลายให้หลวมเลยครับก็คือครับหลวมปั๊บเครื่องมันจะฟรีรอบอย่างเงี้ย
อ๋อให้หลวมเลย อ๋อ
นะฮะเครื่องจะไม่ไปตามอย่างเครื่องน้ำมันนะมันจะไม่ไปตามเรา
อ๋อ เออ ๆ
นะฮะ ดูได้ฮะ
อ๋อ
มันจะฟรีรอบ
แล้วทีนี้เวลาสตาร์ต
สตาร์ทอ่ะ
ทำไง?
พยายามถ้าว่าคนยังสตาร์ทไม่เป็นนะครับ
ครับ
ใช้สองคนให้คนอีกคนนึง
สตาร์ตมือให้
สตาร์ทให้ครับ
อ๋อ
ถ้าคนที่อยากฝึกนะครับ
ครับ
มันสตาร์ทไม่ยากครับสำหรับเครื่องแต่ละตัว
อา
สตาร์ทมือเดียวได้ครับ
อ้าว แบบไหนครับ?
คือ มันจะมีฝั่งสั้นกับฝั่งยาวนะฮะ
ครับ
สังเกตดูที่เขาจับ เรารวบเลยครับรวบรวบในลักษณะอย่างนี้
อ๋อ ครับ
กำให้มันติดอุ้งมือเรา
ครับ
ดึงไม่แรงครับ
อืม
แค่นิดเดียว ติดแล้วครับ ไม่ได้ยากครับสำหรับสตาร์ทเครื่อง
อ๋อ
แต่ถ้าเราไปเหยียบอย่างเราเหยียบที่ผมสตาร์ทให้เหยียบให้ดูตอนแรกอ่ะคือผลกระทบแกนตัวเนี้ย
ครับ อืม
มันผิดมันจะงอพองอข้างในอ่ะแกนตัวเนี้ยมันติดปั๊บเนี่ยฮะสังเกตดูได้ครับพอมันติดไปแล้วมันจะมีสีเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าคนที่เคยแกะตัวเนี้ยฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยครับ ผลของมันก็คือ เอวที่เราสะพายเครื่องนะครับ
ครับ
อาจจะฉีกได้เลยทันที อันนี้คือ ผมมาแก้ก่อนนะครับอันนี้คือมาแก้ได้ทันนี่ฮะสังเกตดูได้ครับ
อืม อือ ๆ
จะบางลงมากและบางแบบบางคมมากครับพอทีเนี้ยเราใช้ไปบ่อยๆอ่ะตัวเนี้ยขาดครับพอขาดปุ๊บ
อ๋อ
เพลาเป็นเฟืองให้อยู่ข้างใน
ครับ
โดนโดนเราแน่นอนครับยังไงก็หลบไม่ได้
อ๋อ
นี่คือผลของมันครับ
อืม
อ่าสังเกตดูได้แต่ละที่ครับอ่า
ครับ
ตัวนี้จะบางที่สุดเลย ลองรูปดูได้ครับ
อืมร้อน
จะบางมาก
ร้อนด้วยเนาะ
ครับผม ก็คือเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันจะหนาไม่เป็นไรเราเราส่วนมากเราจะเห็นแค่ช่วงนี้
อืม ครับ
แต่ช่วงที่เราใช้ตัวนี้ล็อกมันล็อกอยู่อ่ะ มันเป็นแรงเสียดสีเรื่อยๆครับ
ครับ
มันจะบางลงมากเนี่ยบางมากครับ
อืม
ก็คือคอยระวังจุดนี้จุดหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันฉีกหรือขาดมาปั๊บเราไม่สามารถจะหลบได้เพราะว่าไม่ขาดตอนไหนไม่รู้เพราะว่าจังหวะที่เราเร่งเครื่องรอบมันจัด
อือ ๆ
เนี่ยฮะก็คือแรงตัวเนี้ย โดนเอวเราแน่นอนจะมากหรือน้อยผมก็ไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
นี่คือ safe หน่อยครับตรงนี้เพราะว่าส่วนมากที่เห็นก็คือจะเหยียบตรงเนี้ยสตาร์ท พอเรากดแรงกดเราเท้าเรากดลงไปเราไม่รู้ว่ามัน แรงหรือเบาเราไม่รู้ฮะ
ครับ
ก็คือมันจะมันจะโก่งทันทีตัวเนี้ย
อืม แล้วทีนี้อย่างใบ ใบ ใบมีด ใบมีดตัดหญ้านะครับ เราควรใช้ใบมีดแบบไหนยังไงครับ?
ใบมีดตัดหญ้าถ้าเป็นเกี่ยวหญ้าให้วัวเลยจริงๆอะครับมันจะมีแบบไม่มีเล็บ
อืม
มันจะใช้ปริมาณที่สามสิบสองฟัน
อ๋ออันนี้กี่ฟันอันนี้กี่ฟัน
สามสิบสองฟันอา จจะตัวนี้ยี่สิบห้าฟันครับ
อ๋อ ไม่มีเล็บคือแบบไหนครับ?
ไม่มีเล็บมันจะยาวกว่านี้
อ๋อ
สำหรับพื้นที่ราบๆที่ไม่ค่อยมีหิน
ครับ
แล้วมันจะหญ้ามันจะสดอยู่เหมือนเดิมมันจะคงที่ความสด
ครับ
มันจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งวันฮะหญ้าที่เราตัดมา
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำให้หญ้าพวกที่เราไม่ต้องการอย่างหญ้า ต้นไม้พวกนี้ฮะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นพวกนี้
อืม
เขาจะตายครับเขาจะไม่แพร่
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้คมมาก
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือเขาจะไม่พุ่ง ลักษณะที่เราตัดไปรอบที่แล้วเห็นไหมฮะ
ครับ
มันจะไม่พุ่งมันจะแพร่ออกด้านข้าง
อ๋อ หญ้าพวกนี้เวลา เวลาตัดแล้วไม่ ไม่
มันจะไม่พุ่งขึ้นมาให้เราเห็นฮะ
อืม แล้วมันก็จะสูญพันธุ์
ครับผมมันก็จะไปใช่ครับมันจะไปเรื่อยเนี่ยฮะ
คือมัน มันจะตาย เออ มันจะตายไปในที่สุด
มันจะตายมันจะตายไปเรื่อยครับ
ต้นนี้อะนะ
ครับผมดึงถอนถอนยากเหนียวครับพวกนี้
อ๋อ โอ้เหนียว
เหนียวจริงๆมันจะคล้ายมายาลาบครับแต่ไม่ใช่
อืม ครับ อ๋อ เวลาต้นตอ เวลาตอเขา เขายังอยู่ เขาก็จะแตก แตกกอใหม่ไหม?
อ่าถ้าเขายังอยู่ ในลักษณะถ้าว่ามันยังโดนน้ำบ่อยๆเขาก็จะมีโผล่ขึ้นมาบ้างครับ
อืม แต่ว่าเขา สุดท้ายเขาจะตายไหม หรือว่า
สุดท้ายเขาก็ตายครับเพราะว่ายอดเขาไม่สามารถจะโผล่ขึ้นไปได้แล้ว
อ๋อ อ๋อเราเราเราต้องตัดบ่อย
เพราะว่าเราตัด
ๆ
ครับผมต้องควบคุมแบบต้องตัดบ่อยๆสักอาทิตย์หนึ่งตัดทีในถ้าว่าหญ้ามันยาวมากก็มันอยู่ที่หญ้าจะ อย่างโดนฝนบ่อยๆมันก็จะยาวเร็วหน่อยครับ
อืม ก็นี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ตัดมารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้ อ่า น้องบีนะตัด ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็พื้นที่เราไม่เยอะเนาะเราก็อาจจะใช้เทคนิคแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าพื้นที่เพื่อนๆที่ มีพื้นที่เยอะๆเนี่ยก็ อาจจะ ต้องปรับนะ ใช้ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องบีมากๆเลยที่แนะนำนะสิ่งดีๆ เทคนิคดีๆนะครับ ที่อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้องบีมากๆเลยนะครับ แล้วพบกัน ในคลิปต่อไป นะครับ ก่อนปิดคลิปก็ขอดูทุเรียน ตอนนี้ก็กำลังแบบ
พี่กบแอคซ่าเราไปไหนครับ
นี่นะ อยู่อยู่ข้างๆนู่นแหละ
ไม่เห็นเพราะว่า
เห็นไหม
ไม่เห็นครับเพราะว่าวันนั้นพี่กบห่อใส่ถุงไปด้วยนะ
เหรอ
ครับ
โอเค
ผมมาเมื่อเช้ามาจะฉีดยาตั้งแต่เช้าแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวไปดูให้นะฮะ
ผมหาไม่เจอไงผมเลยจะมาทำเครื่องตัดหญ้า
อ๋อโอเค เดี๋ยววันนี้ว่าจะพ่นยาให้เอ่อพ่นยาพ่นอาหารพืชจุลธาตุด้วยนะครับ